โอ้
ตอนไปตอนแรกก็ลีโลกันเนาะว่า100,000เนาะ
อืม อืมอืม
เลยค้ำบาทหนึ่งงัวตัวหนึ่ง
อืม
โดย
เพราะว่าสามบ้านสามเมืองเขาก็
อืม
แก่แล้วใหญ่เฮานี่แล้วหั่นนะ
อืมอืม
ก็เลย
โดยสบายด
โดยสบายด
ี
โดยสบายดี
สบายดี
จุมเฮามื้อนี้ก็เข้ากันพร้อมกันแค่คนสะบัว
เบิดสามคนเลย
เพราะว่ายังจะเข้าพร้อมกัน
ยันว่าเพิ่นเท่า
ตามศาสตร์เนาะ
ตำศาสตร์ มามือใดก็เห็นแต่ตำศาสตร์เนาะ
ตามแต่ศาสตร์
บ่แล้วจักเทื่อ
ตามแต่ศาสตร์บ่ได้เงินเนาะ
เป็นนี่ได้หรือว่า หลายโพดบ่ศาสตร์เอาหลายโพดบ่ปีน
ได้จักผืนแล้ว
ก็ได้ผู้เศร้าไป
อื
แล้วเอ็ดสองผืนปันกัน
ม อ่า
สามคน
บ่แต่แรกก็ตำมัน สองมันนี่แหละแม่ใหญ่เพิ่นมาตำน้ำเลยก็ตำมาให้เพิ่น
อื
น้ำแน่
ม
เพิ่นก็ได้เศร้าเลยนะ
ว้า
อืม
ยังบ่ทันเบิดบ่ค่ะ
ยังอยู่พื้น
ยังบ่ทองอีก
บ่ประมาณ4-5 ผืนก็พอเด้อ
อืม
กะเกียมใช้งานบ่หรืออะไรคือตำลายแท้
ตำไว้แหละเพื่อ
อืม
ไว้
มีการเพื่อไว้
เผื่อไว้ โอ้ จะว่าใกล้จะมีข่าวดีไปจัก
เพื่อบันหันนี่หันนี่นั่นคือมันบ่มีเลยก็ คำว่าเฮามีเลยแค่นี้มันสบายเนาะ
โอ
มันยังนาง
้
เฮ้อ
มันยัง หยุดให้ลูกเพิ่นห้อง
ยังบ่แล้วเวียกเด้
<laughs> มันก็สอเจ้าอยู่บ่ลูกสาวเจ้า
ก็บ่ค่อยโสเวลาหันหมู่มาเลยอยากโส
เออ
เออ
เวลาแขกคนมา
แม่น
อืม
เพิ่นต้องยังออกหน้าก่อน
<laughs>
ลูกสาวละ
แถมคืออยู่แบบตำดอกตำสารนี่เพิ่นบ่ค่อยแอบเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นคือว่าอยากได้เลยเฮาให้เลยก็แม่นเหลือเท่านั้นเท่านี้เลยก็แม่นไปแล้ว
เออ
ผู้เอื้อยกับผู้น้องนี่ผู้น้องได้ยังยากกว่าบ่
น้องแล้ว
เออ
ผู้เอื้อยยังว่าจักควมเลยแหละ
อืมอืม
เฮาให้เท่าใดก็แบบว่า เขามันบ่ถามนะ
อืม
อันนี้มีบ่มีก็แม่นว่าอยากได้เอาให้ได้
อืม
อันขอถามอยู่บ้านเจ้านี่สิมีงานบ่คือมีลำอ้อยอ้อยอยู่
มีงานบุญกองเข่า
มื้อนี้บ่หรือว่าได
มื้ออื่น
มื้ออื่น
แม่น
โอ้มี
กับมื้อนี้ก็ขึ้นมาแต่วัดเนาะไปเฮ็ดอันเครื่องอันนั้นอันนี้ซอยเพิ่นเครื่องกับข้าว
จับไปบาย
อืม
แม่น ก็เลย
ช่วยเพิ่น
มาทำ
ภาษาบ้านเฮาในมื้อนี้เนี่ยห่อข้าวต้มข้าวตามเนาะเตรียมงาน
แม่นแม่น เกียม มื้ออื่นเลยสิเป็น
มีวงบ่มีวงพรบ่
จักมีบ่มีแล้วหากช่วงสิมีหนัง <laughs> จางจอหนังใหญ่ว่าเพิ่นว่านะ
อืม
เพิ่นสั่งมากับฮะ
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นเป็นมื้อโฮม
อืม
แม่น
มื้ออื่น
ก็เลยได้ยินเสียงแหล่อ่อยๆอยู่เนาะ
ใช้โทรโข่ง
แม่น
เอาเกี่ยวมาเรื่องความหักหวาน ไปฮอดขันใดแล้วพอสิได้สดบวงสดหยังแล้วบ่เดียว
ความหักกะจังว่าในเด้อแบบว่าคุยกับบ่ได้ว่าสิแน่นั่นแน่นี่เนาะ คุยกันแบบธรรมดาธรรมดานะ ก็บ่ได้ว่าเออข่อยสิเอาเจ้าแน่นั่นแน่นี่ก็บ่ได้ว่าท่านได้ว่านะ
หากเรื่องโทรศัพท์นี่มีแล้วเนาะ
เออมีแล้ว หากมีแล้วกะโทรไปกะ เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้เปิดเน็ตนะ สมมติว่าเพิ่นกะบ่ได้โทรมา เฮาก็ บ่มีเงินเนาะ
เพิ่นเฮ็ดงานจ้ะบ่เพิ่นยังเฮ็ดงานบ่
ถ้าเหตุงานเด้ เดี๋ยวพวกซอยน้ำวัดซอย เป็นเฮ็ดทุกอย่างหั้นนะอะไรบ่ค่อยว่างเพิ่นว่า คุยกับเพิ่นมื้อนั่นกับ ผัวศาสดาโทรมา เครื่องของเพิ่นนั่นแหละโทร เครื่องของผัวศาสดาน่ะ
อ่า
โทรมาให้เพิ่นคุยนะ <laughs> เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นนั่น มันจักเป็นได้ใดแหละ <laughs> คัดคัดของเพิ่นว่า ก็เลยคุยกันบ่ได้เครื่องเพิ่น
เครื่องได้เครื่องที่อัน
เครื่องของพ่อใหญ่
เครื่องทางผู้บ่าว
บ่เครื่องที่อัน ถึกหน้ามือนั่นนั่นบ่หรือว่าชื่อเครื่องใหม่แล้ว
เออแม่น
เครื่องที่ถึงน้
เพิ่นไปสมเอาซื่อๆเพิ่นบ่ได้ซื้อใหม่เพิ่น
อืม
ก็เลยคุยกันบ่ได้คำทางเบอร์นั่นได้อยู่เฮาค่ะ
อืม
มันเบิดไวเด้เฮาบ่มีเงินเนาะ
แม่นแม่น
คุยบ่พอ10 นาทีเบิดเลย
คราวเดียว
แม่น
ทางนั้นรับก็คือทางนี้เบิดเลย
แม่น
แบบเวลาคุยกันนี่ยังบ่ได้จั่นจั่นแบบว่าข่อยมักเจ้าเจ้ามักข่อยบ่เดียว
บ่
อืม
ก็แต่ว่าเฮาเปิดเนาะเปิดใจมาแล้วเลยก็กับเพิ่นมาแล้วก็คุยสองสามเทื่อหนึ่งได้
ค่ะได้โทรศัพท์มาเลยนะ
เออแม่น
แต่ก่อนนี่ติว่าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม่นแม่น
ตอนนี้ก็ได้โทรศัพท์แล้วก็ยังคือเก่าบ่
แม่น ได้โทรศัพท์เลยก็คุยกันบ่ได้คือเก่า
อืมอืม
มันเครื่องเพิ่นมันคุยบ่ได้เด้
อืม
ก็ซ้ำว่าว่างเปล่าคือเก่า
บ่มีความหมายติ
กับบ่ติเพิ่นเนาะเพิ่นก็งานของเพิ่นเด้
ก็บ่แม่นว่าลูกทางเพิ่นบ่พร้อมหรือว่าลูกทางเจ้าบ่พร้อมก็บ่แม่นติ
ก็บ่แม่นนะ
อืม แบบบ่เริ่มบ่เล่มให้มันเลย
แม่นแม่นแบบเสยไปเสยมันน่ะนะ
อืม
มันก็เป็นไปบ่ได้คือเก่า
เนี่ยอีกกันเนาะ
แบบมันคือมีแนวหลีกนะเนาะ
เออ
ตอนนั้นกำลังสิเข้าได้
กำบังเด้กำบัง
กำ
มีกำบัง
กำขึ้นน้อยๆนี่ก็บังได้เนาะ
แม่น แต่กี้ว่าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม่น
บัดนี้มาแล้วก็บ่ได้คุยกันคือเก่าหั้นนะ
เก่า
อืม
ก็เลยมันเป็นกำบัง
โดย <laughs> ตั้งแต่ได้โทรศัพท์มานี่ได้คุยกันจักเทื่อละ
ก็คุยสองเทื่อแล้วสามเทื่อแหละมันหักแบบว่า คุยกับคุยเครื่องของคนอื่นเนาะมันก็บ่สะดวกปานใด
กลางค่ำกลางคืนเนาะ
แม่น
บางทีเฮาอยากคุยแบบชวนตัวแน่
บางเทื่อแบบคำว่าเฮาอยาก
อาจจะบ่ได้คุย
เออเฮาโทรไปกะมันแบบว่าตื้อตื้อไปเลยหั้นนะ แบบบ่ได้เปิดนิดหั้นนะ
โทรทางเฟซบ่
แม่น
แต่ว่าทางเฟซนี่เป็นเพื่อนเป็นหยังกันเรียบร้อยแล้ว
เห็นมันโทรบ่ได้คือเก่าหั้นนะ มันทางนั้นบ่ได้เปิดนิดเนาะ
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นบ่แบบว่าเพิ่นคือบ่ค่อยโทรมา
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ค่อยลิ้นหั้นนะ
อืม
หักกะหมู่เปิดให้เยอะหักเพิ่นกะว่ามันเป็นคือน้ำเครื่องของเพิ่น
อืม
คันโทรทางเบอร์นั้นติด
อืม
สิหั้นนะเฮาบัดก็บ่มีเงินโทรเนาะเพิ่นก็บ่ได้โทรมาหั้นนะเฮาก็
อืม
ก็ซื้อแล้วเฮาก็หาเงินบ่ได้คือกัน
<laughs> ต่างคนต่างเสยติ
เออแม่น
เพิ่นว่าแบบสิมาหาสิมาหยังนี่บ่
ก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มา
อืม
อันบัตรอันเพิ่นมาต่อบัตรชุมศาสดามาต่อบัตร
อ่า
เพิ่นก็ว่าบ่ได้กลับบ่ได้มามันยากเพิ่นเฮ็ดงานหั้นนะ
โดย แล้วบ่ได้เห็นกันบัดนี้
เออแม่น ก็ถามเพิ่นว่าเจ้าสิมาอยู่บ่มาอัน
อืม
น้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้ยข่อยยากข่อยบ่ได้กลับไปหาเพิ่น
ทรงแบบว่าทรงสิฮักทรงสิมักอยู่บ่แบบทรงสิไปกันได้อยู่บ่
บ่
บ่ฮู้เลย
เออแม่น
เพราะว่าข้ามานี่ แบบเพิ่นยังบ่ได้ทันได้จีบเฮาแบบคักๆนะ
เออแม่นแม่น
คำมันแกง
ท่านได้ว่าว่าเออข่อยมักเจ้าแน่นั่นแน่นี่หั้นนะเพิ่นก็บ่ได้เว้าหั้นนะเฮาก็
แบบล่มไปเพิ่นๆเรื่องอื่น
แม่นแม่นเรื่องงานเรื่องหยังไป
ตัวแบบ ข่อยฮักเจ้าเจ้าฮักข่อยยังบ่ทันได้เว้า
บ่
เออ เจ้าคือบ่จีบเพิ่นเองเนาะ
มันบ่กล้าจีบนี่แหละ
สกท้องแล้วนะ
หมู่บ่กล้าเนาะเฮาก็บ่กล้ากันแต่เขาเพิ่นก็บ่ได้ว่าแน่นั่นแน่นี่เนาะ
อืม
มีแต่คนอื่นถามว่า เออสิเป็นไปได้บ่คุยกันแล้วก็ให้มันเป็นไปได้หั้นนะ
แม่น
แต่ตัวจริงเพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะเฮาก็บ่กล้าเว้าคือเขาหั้นนะ
ในใจเฮาตอนนี้ได้สะแบบ มีความมักฮักกับเพิ่นอยู่บ่
กับว่ามักว่าฮักกับมันจักแนวใดนะมันตอบบ่ได้ มันเป็นแบบเริ่มก็เริ่มขึ้นไปมันเป็นแบบว่างเปล่าไปหั้นใด
ทำนองแบบแกงบ่ใส่เป็นนัวนะเดี๋ยวนี้ ถ้าคนฟังเว้านะ
เพราะว่าบ่ได้คุยเนาะ
เออเฮาบ่ได้คุยกันเนาะแต่ละมื้อนะมีแต่อยู่ไผอยู่มันก็ตอบบ่ได้คือเก่า
อืม แต่ยังบ่ทันฮอดจิ้วๆนะเดี๋ยวนี้
คันว่าเออเป็นได้ไดกะข่อยสิเมื่อเอาเจ้าแต่งเจ้าเออมันก็ตอบได้นะคนเฮาเนาะ
ว่ามีความฮักความมักบ่เนาะ
อืมแม่น
อันนั้นก็เชยทั้งนี้ก็เชยรถ
เออ
จักจังใดบัดนี้
สิว่าลูกทั้งข่อยบ่พร้อมเลยก็บ่แม่นอีกเนาะเรื่องนี้เนาะ
แม่น ก็เคยถามเพิ่นว่าลูกทางนั้นน่ะพร้อมบ่
อืม
เพิ่นก็ตอบว่าเออมันไกลลูกก็บ่อยากพร้อมปานใดหั้นนะ
อ
แบบนี้นะ
ื ม
เขาก็เลยตอบเพิ่นว่าเออคำบ่พร้อมก็บ่เป็นหยังเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืมอืม
เขาก็เว้าเท่านี้แหละ
อ่า
อืม
ลูกเพิ่นบ่อยากพร้อมบ่อยากหยังปานใดมันก็
แม่น
คือเว้าหั้นแหละเนาะ
เฮาก็เป็นไปบ่ได้
อืม
แม่น
อืม
คันลูกเฮาทางนี้เขาก็บ่ว่าหยังตามใจแม่หั้นนะ เจ้าก็
อืม
คือเก่าทางนั้นบ่เป็นไปบ่ได้
โดย เฮ็ดแนวใดซะแบบว่า
ฮะ
นอกจากเพิ่นก็บ่ได้มีไผเข้ามาเลยบ่
บ่ได้มีดะ
อืม
เออ
กะว่าบ่มีกันมื้อนั่น เพิ่นนั่นนั่นมาเนาะสบายดีค่ะ ก็คุยกันเทื่อเดียวแล้วก็คุยแบบว่า ค่อยนี่แหละโทรไปเองเห็นอันเพิ่นอันนั้นมาเด้
อืม
โดย
<coughs> โทรไปก็ว่ามีหยังน้ออยู่ไสเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่มุกดาหารเพิ่น
อืม
อืม
ทำการทำงานอีหยังเก็บทั่วเพิ่นว่า
โดย
อืม
<laughs>
อืม
ก็เลยบ่ได้คุยกันก็เลยว่าเอ้ยแค่นี้แหละเด้ออยู่ดีมีแฮง ก็เลยบ่ได้ตอบหยังเลย
อืม
เพิ่นแอดมาเป็นเพื่อนบ่แบบ
สิว่า แม่น
ก็เลยลองแบบว่าทักไปหาเพิ่นลองเบิ่ง
แม่น เลยทักไปว่าเพิ่นสิมีอิหยังหั้นนะ
โดย
<laughs> เข้ามาอีกแล้ว เฮ้ย
อ่ะ อีกบัดนี้หนึ่ง เนาะชาวบัว
ลูกสาวกลับมาแล้วบ่
ว่าจะได้ฮอนแอวอยู่บ่ได้ฮอนบ่จับอ่ะ
ผิดหวังแล้วติ
ยาวดอกเนาะยังบ่ฮอนบ้านมัน
เออ แม่น
บางทีอัน เฮาอาจสิบ่แม่น
บางทีปูปับบาดเดียวเลยติ
<laughs> สายฟ้าแลบเนาะ
เออ
อืม ก็บ่เป็นหยังเปิดใจ
แม่น
คุยกับคนอื่นนำอีก
อืม
อืม ทั้งเทื่อพ่อชายนิ่งชายแนน
ก็ยังเคยคุยกับป้าอยู่นะ
อืม
โอ้ยว่าขนาดเปิดใจแท้ๆยังบ่มีผู้มาคุยได้อป้า
<laughs>
<laughs>
คือแบบหลายคนเพิ่นก็คิดว่าเจ้าน่ะแบบคบกับอ้ายเพิ่นอยู่เด้
อืม
แม่นแม่น
เพิ่นก็เลยบ่กล้าแบบเข้ามาคุยหรือว่าเข้า
แม่นเออ
แม่น
มาทักอิหยัง <laughs> และ
คือว่ามีเจ้าของนะเนาะ
โดย
แม่นคือสิแบบนั้นแหละ
อืม
และคืออันนี้แหละมันแบบว่า บ่มีเป้าหมายเนาะคุยไปก็แบบ
แม่น
บ่มีเป้าหมายที่แบบว่าแน่ชัดคันว่าจีบก็ บ่ได้จีบกันหั้นนะแบบ
แม่น
อืม
คือว่าสิเอาบ่หรือบ่เอาซั่นก็เฮาก็บ่ฮู้หั้นนะ
เดี๋ยว
โดย
บ่ชัดเจนเลยเนาะ
เออแม่น
อืม
เลยถามแบบว่ามีคนอยากเข้ามาคุยเด้บัดนี้
อืม
เปิดใจรับคุยกับเพิ่นอยู่บ่
ฮะ
สมมุติมีคนอยากเข้ามาคุยมาทัก
หรือ
ก็คุยได้เนาะคุยเฮา แบบว่าเออคุยไปก็สิเข้าใจกันบ่หรือแนวใดหั้นนะ
โดย
หรือว่าบ่เข้าใจกันคุยไปนะเฮาก็คุยได้
<laughs>
คนขายทานเนาะทุกคน
ขายมัน
<laughs> ก็เลยมาห้องขายทาน
ขายมันขายมันเออแม่น
ขายมันบ่ คนปลูกมันก็หลายหลายเนาะ
แม่น
เจ้าบ่ได้ปลูกบ่
โอ้ยบ่มีฮอดดินสิปลูก
อืม
อีกอย่างก็มันยากผู้ชายเนาะ
ดินเท่านี้เออแม่นอีกอย่างหมู่ไปปลูกดงเนาะหมู่ไปทางเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮาก็บ่มีผู้พาไปอีก
เอาบ่มีรังชายคุยทึกเนาะ
แม่นแถมกับลูกน้อยอีก เฮาก็สิไปได้
ลำบากแต่เห็นหน้ายังสิบ่รอดเลยติ
แม่นเฮ็ดนาก็สิบ่รอดแล้ว
ปีนี้ก็ว่าสิได้เคยไหมมาไถนาอยู่ก็เสียม้อยเนาะ
เออ <laughs> ว่าสิได้เคยไหมมาสู่ติ <laughs> หน้าน้อยเดียวกับจักสิรอดบ่รอดแหละ <laughs> มันบ่มีที่ดินปลูกเด้
สรุปผู้ใหม่ก็บ่มีทักเข้ามาปานใดบ่
คำ บ่มีนะ
วันนี้ก็ฝากถึง FC เนาะ
<laughs>
ทางว่าอยากทักมาโอ้มาลมเพิ่นก็ทักมาลมได้เนาะ
แม่น <laughs> ลมได้
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้หมั่นได้หมายแล้วก็ยังบ่มีเป้าหมายกับผู้นั้น
เออ ยังบ่มีเป้าหมาย
นึกว่าสาวรุ่นใหญ่เนาะ
เออแม่น
รุ่นใหญ่มั่นคง สนใจก็ทักเข้ามา
ก็คิด แม่น
อ่า
ก็คิดว่าเออสิมั่นใจบ่หั่นนะ
อ่า
โดย
หรือบ่มั่นใจหั่นนะ
ตอนที่เจ้าว่าแบบเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้เลยเพิ่นว่าแนวใดซะ
เพิ่นก็บ่ได้ตอบในหลายเด้
โอ้ เพิ่นก็บ่ได้ตอบกลับแนวใดเลย
แม่นแม่น
อืม
แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเออเป็นแนวใดก็สุดแล้วนะก็บ่ได้ว่าแนวใดนะ
แบบเฉยเลย
เออ ก็แบบว่าคุยกันไปแนวอื่นไปที่เลยนะ
อืม เพิ่นก็อาจจะแบบว่าใจหนึ่งกับมักใจหนึ่งก็แบบว่าคิดนำลูกอันนั้นเนาะ
แม่น ตอนแรกๆเออ เพิ่นก็ โทรมาก็ข่อยนี่แหละเป็นผู้ว่านะ เพิ่นถามเรื่องเงินขะดองหั้นนะ <laughs> ข่อยก็เลยว่า
อืม โดย เออเพิ่ นเคยถามในเรื่องขะดองกะ
ถาม
โอ้
ตอนไปตอนแรกก็ลีโลก็เนาะว่า100,000เนาะ
อืม อืมอืม
แล้วค้ำบาทหนึ่งงวดตัวหนึง
อืม
โดย
เออบัดนี้แหละกลับมา <laughs> กลับมาก็เลยว่า <coughs> เพื่อนเพิ่นก็เลยว่าเอ้า ให้เอาซ้ำหมู่ซ้ำคู่ ก็เลยมาถามลูกถามผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเออคำว่า50,000เลยกะ ให้เอาหั้นนะ เพราะว่าสามบ้านสามเมืองเฮาก็
อืม อืม
แก่แล้วใหญ่เฮานี่แล้วหั้นนะ
อืมอืม
ก็เลยว่าหยอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าจริงจังเนาะ ก็เลยว่าหยอกเพิ่นเออ ผู้ใหญ่เพิ่นว่าหนึ่ง50,000เด้อกับอัน เงินซื้องัวว่ะ
อืม
<laughs> ก็จะเพิ่นก็ว่าแพงอยู่ในหานี่ก็ได้
อ่า
<laughs> เออ
คำได้สักคำบ่มี
ฮะ คำบ่มี
อืม
ก็มีแต่
เออ
โทรหาหมื่น
เงิน
เออแม่นแม่น
กับงัว
เงินคลองแล้วก็งัว
อืม หากเพิ่นฮะ
งัวนี่จักโตงัวนี่
งัวก็บ่ได้ว่าอยากได้หลวงได้หลายเนาะพอได้ขายผู้ใหญ่เพิ่นกินนะ
มือผูกแขนเนาะ
พอเป็นฮีตเป็นคองแม่น
ตัวนึงบ่
ตัวหนึง
ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยกะเพิ่นก็ยังว่าแพงอยู่นะ <laughs> ก็เลยบ่จักเขาเว้า
เออ
อื
แล้วเพิ่นอยากแบบเพิ่นอยากแต่งประมาณเท่าไหร่สำแบบบ่ได้ถามเพิ่นบ่
ม
ก็ได้ยินเพื่อนเพิ่นเว้าก็เลยว่าให้เอาซ้ำสาวสีดาเนาะหากจักเท่าใดสาวสีดานะ
ทาสิดาเท่าใดเนาะ
แม่น
คือว่า30,000ปลายบ่
<coughs>
จื้อบ่ผิดบ่
เพิ่นว่าเอาฮานี่เป็นหยังเพิ่นว่า
อื
ก็เลยบ่จักคำตอบเพิ่นก็เลยบ่ทันได้
ม
อืม
ตอบ
ถ้าตกลงเอาซ้ำนั่นนี่เพิ่นสิมาแต่งมาแบบมาขอบ่
ก็บ่ฮู้ของแม่บ่ได้คุยกับตัวเพิ่นเด้ก็คุยกับเพื่อนเพิ่นน่ะ
คุย
เออคุย
นะ
คุยผ่านเพื่อน
กับเพื่อนเพิ่นแทน
เพื่อนเป็นชื่อให้
ผ่านกับเพื่อนเพิ่นแม่น
เว้าแล้วกะ
เพิ่นก็เลยตอบว่าเฮา ได้คุยได้เห็นกันแล้วหั่นนะ บ่อยากให้ทั้งนั้นทั้งนี้ผิดหวังเสียใจหั่นนะเพิ่นก็เลยว่าสิ
อืม โอ้
อืม
ก็เลย บ่จักความเว้าก็เลยบ่ทันตอบเพิ่นว่าเออเฮานั่นก็เอาบ่หรืออันนั่นก็บ่ได้คุยกันอีกหั้นนะ
อืมในความคิดเจ้าว่าแนวใดซะ
อืม
<coughs>
แบบในความคิดเจ้านี่เจ้าคิดว่าแนวใดแบบ ประมาณ30,000คือเพิ่น
มันคืออัน <laughs> คือว่าพลึกโพดหั่นนะ
<laughs>
<laughs> เนาะ เออบ้านเมืองผู้
อืม
แต่
เฒ่าผู้แก่เอากันยังกลัวหันหั่นนะ
อืม
เออ
แม่นอยู่ว่าเอาไปเออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเฮาช่วยหั่นนะ มัน
โดย
อืม
ก็คือโพดโพดเนาะ
ทำนองประมาณว่าหน่อยโพดเนาะ
เออแม่น
อืมถ้าสมมุติว่า50,000นี่ก็ถือว่าโอเคบ่
ชำหมู 50,000
50,000 นี่เออสามบ้านสามเมืองไหนพ่อไปได้หั่นนะ
อื
อืม
ม
ทางนั้นทางนี้หั่นนะ
คัน30,000นี่ถือว่าลุดหมูหลายนะหลักอายหมูประมาณ
อ่าๆ
เออ
นี้เนาะ
แม่น
แม่น
อาจจะซ้ำทั้งอันหมู่เพิ่นแต่
เฮา แม่น
น้อยสำหรับทั้งพี่บ่
เออ มันก็เนาะเฮากันหน้าบ้านหน้าเมืองเลยหั่นนะ
อืม
มันก็คือสิรุดพวกแต่เพิ่น
อืม
เฒ่ากว่าเฮาแบบอันนั้นกว่าเฮาก็ยังได้กว่าหันก็ยังมีหั่นนะ
ได้หลายกว่าหัน
แม่น
อืม
หักก็บ่ได้คุยกับเพิ่นเนาะ ว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะ เฮาก็ยังตอบบ่ได้คือเก่า
โดย อืม <laughs> บางทีเพิ่นก็อาจจะคิดเรื่องค่าดองนี่แหละ
แม่น
อืมเพิ่นก็เลยยังบ่แบบตัดสินใจบ่ได้นะเอาง่ายๆกะ
แม่น
บางทีเพิ่นอาจจะยังปรึกษาหารือกับลูกกับเต้าเพิ่น
แต่กี้ข่อยก็ว่าบอกเพิ่นว่า
อืม
คันได้50,000แล้วมาปรุงคันไปเลยว่า <laughs>
แบบว่าปลงเบิดเลยบ่
ไปได้เลยว่าเออแม่น
ให้ปลงเบิดเลยบ่50,000นี่
แม่น
โอ้ แล้วก็พร้อมไปอยู่กับเพิ่นเลย
แม่น
โอ้
หมายความว่าทางนี้พร้อมนี่เนาะ
ทางนี้พอ
ยังรอแต่ทางเพิ่นเดียวนะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเออโตในนั้นในนี่เนาะเฮาก็บ่จักคำว่า
อืม
ทางหุ่มห่างหน้าตาหรือว่าอายุของเพิ่นนี่ก็เจ้าก็รับได้เนาะ
ก็ว่ารับได้อยู่
อืมอืมอืม ก็ถือว่าบ่มีปัญหาอืม
ก็บ่ตินะคะแนนว่าฮักแพงกันเนาะ
อืม
แม่นแม่น
คนเฮา
ถือว่า ทางพังเฮา
ทางนี้โอเค
แม่น
แม่นทางพังเฮานี่ถือว่า ใจเกินร้อยอยู่ได้นี่
แม่ คะแนนรับลูกเต้าเฮาได้หั้นนะ
อืม
ก็บ่เป็นหยังดอก
อืม ทางนี้ทางนั้นก็ยังค้างๆคาๆเนาะ
แม่น
เป็นตึงยังอยู่เดี๋ยวนี้
สูงตั้งยัง
คือ
น้อมลงมาได้เลยนะ
คือบักกงใหม่บ่ฮ้อนเดี๋ยวนี้เนาะ สิรอดก็บ่กล้ารอด
คือหกก็คืออยู่ติ
สิไปต่อหรือว่าสิพ่อก็ยังบ่ทัน
ยังบ่ฮู้อีก
ยังบ่ทันฮู้
แม่น
อืม
เฮาก็บ่ได้คุยเนาะ นี่ก็เป็นอาทิตย์เลยเด้นี่เป็นอาทิตย์เลยได้คุยกับอันเพิ่นนั่นน่ะ
โอ
คุยกับโทร้ศัพท์เพิ่นน่ะเด้
ทุกครั้งที่โทรนี่เพิ่นบ่โทรมาหรือว่าจะโทรไป
โดย
กะเพิ่นนั่นแหละของแนวโทรศัพท์เพื่อนเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
สมมุติว่าเราไปหาอะไรเราให้โทรหั่นน่ะ เราให้โทรคุยหั่นน่ะ
อืม อืม
อืม
มื้อนั้นก็เพิ่นไปซื้อกับข้าว แล้วก็เพิ่นเวบนเราทำงาน
โดย
แล้วก็จังได้คุยกันนะ
บัดเพื่อนเพิ่นไปหาจังได้คุยอันนี้นะ
แม่น
ป้าโต อืม คันว่าตัดสินใจหรือว่าแบบตกลงเรื่องค่าดองได้นี่ก็อาจจะได้อยู่นำกันเลยป่ะจ๊ะ
แม่น
<laughs> มาทางอ้ายเพิ่นก็อยากให้ซ้ำสาวสีดาเพิ่น
แม่น
ที่ว่าเป็นคู่ของอ้ายอีหยังก็
ไอ้สมรัก
อ้ายสมรักเนาะทุกคน
อยากได้ราคาชำเพื่อนเพิ่น
อยากได้สินสอดซ้ำมันสาวสีดา
อยากได้สินสอด อืม
อืม
ภายฮู้ว่าสินสอดสาวสีดาเท่าใดก็ประมาณนั้นเนาะ
ได้นั่น
อืม
แต่ว่าทางนี้ก็อยากได้ประมาณ50,000กับงัว
แม่น
พอได้กินฮีดกินข้องเนาะ
ตัวนึง
พอเฮาบ่ลืมศาสตร์เพิ่นหั้นนะ
เอ อ ก็คือ ไปอยู่ไทยนี่ก็ต้องเอาลูกไปนำบ่สมมุติ
กับบางที่ก็คำว่าเฮามีเงินมีคำเนาะ
โดย
เพื่อเฮาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ให้ลูกให้เต้าหั้นนะ
อืม
เฮาคำว่าว่าพื้นเอาไปก็ต้องเฮาแหละได้ไปก่อนเนาะ
โอ
อืม้ ก็คือเพิ่นสิอยู่กับไผจ้ะลูก
<coughs> ลูกก็อยู่น้ำเอื้อย
อยู่ กับเอื้อย
อืม
โอ้
ต้องหาเงินได้ฮะ
ก็ลองไปเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
เป็นจังใดก็
ว่าเป็นไปได้บ่อยู่ได้บ่นะ
อืม
โดย
<laughs> คำว่าเป็นไปได้เขาก็จะได้ สร้างลูกโตไปเนาะ <laughs> สร้าง
อืม
<laughs>
วัดเห็ดเบือนะ
ให้เพิ่นไปเฮียนอยู่พุ่นเอาเนาะ
อืม
แม่น ในใจก็ว่าให้ลูกเฮียนอยู่พี่ก่อนแหละ
อืม เพิ่นเฮียนท่านห้องใดแหละ
ผู้เอื้อยกับป.4
มันผู้น้อย
ผู้น้องหาก็ขึ้นป.1 ปีนี้
อื ม
คือว่าละเฮียนกับเฮียนกับเอื้อยเนาะ
อ่า อืม กินนี่ก็ลูกเรามา
<laughs> มีแต่ขาดจังว่า
เออเนาะ
สามเทื่อเลยดิ
สามเทือลูกเรามา คัดจังหวะ
<laughs> ยังบ่ทันแล้วอยู่
มันมีลูกน้อยเนาะ
ซื้อขนมยังบ่พอขายว่ะ
ชื่อเรื่อยชื่อบ่ตาเกากะ เพิ่นก็ไปชื่อเรื่อยแบบนี้บ่
ก็เลื่อยแหละ
อืม
ผู้น้อยนะ
อืมอืม
มีบ่มีก็ต้องเห็นหมู่ซื้อแล้วกูก็ให้ได้แล้ว
อืม
<laughs> มีบ่มีแม่บ่มีแม่บ่มีก็
บ่พังบ่
ต้องให้ได้นะ
บ่จักนำได้เนาะว่าเฮาบ่มีอย่างน้อย
ลางเทื่อก็จะได้ยืมให้พุ่นแล้ว
ว้า
<laughs> บาดบ่มีว่ะ
แม่นแท้เลย มีผู้เฮ็ดผู้หา
ใครดอกปีนี้ข่าวลายอยู่มั้งเนาะ
ได้ก็ ขายเรื่อยเลยนะ
อืม
เอาถนนหนทางเนาะ หันนี่ดองสังสัง อยู่หันน้ำเข่าหันเบิด
อืม
มี
ค่าพื้นค่าไฟเนาะ
แม่น มีหยังก็อยู่น้ำเข่ามีหยังก็อยู่น้ำเข่า
หมกขายก็พอได้ขายเนาะ
อืม
บ่มีผู้หา
มัน บ่มีขาดคักๆมันก็ต้องได้ขายหั้นนะ
<laughs> ไม่ยัง โดนเติบได้สะบวย
สิคิดใจหาหยังมันก็บ่มีหั้นนะ
อืม
มันก็ต้องคิดใจแต่เข่าหั่นแหละ
อืม
จะเขียดที่หา
อืมแม่
คงจากโรงงานกับไก่
เขาพื้นไปตัดอ้อยก็ได้แต่มือหนึ่งสองมือ
เคยอยู่บ่ไปตัดอ้อยกะ
ได้ไปได้สองเทื่อเลยปีนี้
อืม
ก็ไปสองมือก็ได้400,000ปลาย
โอ้ถือว่าเราตัดไว้เด้นี่
มันหัก400,000ปลายมาเบิดแล้วเพื่ออันได้ไปตัดหั้นนะ
เออ
มันก็บ่มีหมุนคือเก่าเนาะ
เขาบ่ได้จ้างทุกมื้อบ่ซะ
แม่น
เออ
จ้างเลยก็แบบว่ามันยังหน่อยเลยก็เอาคนมาใกล้ตัดเอาก็บ่ได้ไปทาง
คือว่าแหละเนาะ
ย่างบ่ไปนะ
ย่างแล้วก็แต่ตี 3ตี 4
เออ
อยากได้หลายด้วยจ้า
ไปหลายคนเนาะ
เอาไก่เด้เพื่อจะฮอดป่าอ้อยวะ
มันน่ะก่อยพุ่นไอพี่น้องเอ้ย แม่สิอยู่ใกล้ได้
ห่อเข่าไปแล้วเนาะ
โอ้ข้าวตำแจ่วแต่ดึกๆแม่นปิ้งกบปิ้งเขียดแล้วก็ถือว่าเยื่องโคมไปนะ
แต่ตี 3แล้ว
เออ
อืม
ไปย่างไปจะคนนะ
เป็นกลุ่มแล้วกลุ่มพี่น้องกันเองเออส่วนกันเลยก็แม่นมา
ทางพุ่นอีกบ่
แม่น
ทางพุ่นก็หลายคนเนาะ
ก็
พออ้อยจังเบิดไว้แล้วสาร
เขาจะยอม
อืม
เป็นตะมวนอยู่เนาะไปหลายคน
แม่นไปหลายคนก็แซวแซวแล้ว
โดย
ตัดเป็นมัดเป็นมัดแล้วเนาะ
12 ลำ12 ลำ
เออ
จักพันน่ะ12ลำ
1,500
บ่ฮอด2,000ครับ
บ่ฮอดได้
1,500กีบเนาะ
แม่น
ชำ2,000 3,000
ถือว่าเราตัดไวตัดได้หลายจังได้ฮอด400,000นี่นะ
มืออาชีพเลยนะนี่
ก็ว่าได้อยู่ได้คำว่ามาเฮาได้ไปตัดอ้อยนะ
อืม
มันน่ะ
บ่ธรรมดาเนาะ
100มัดจังได้อัน100,000
ถ้า
เออแม่นอยู่
60ปลาย
บ่คิดไปมัด
เจ็ด มัดพันหาเลยว่ะ
อืม
500เนาะปลายมันเนาะ
สั้นน่ะไล่บ่เป็นฮอดชำลาว
<laughs>
เจ้าเขาโรงเรียนอยู่บ่ตะกี้
โอ้ยข้าวกับปูปูปลาปลามันลืมไปแหละ
โอ้ยังสมองไวกว่าฮอด
อืม
อืม
นี่ ถือว่าตะกี้เขาโรงเรียนนี่ เขาได้หน่อยห้องอยู่ห่างอ่านเป็นเขียนได้เนาะ
ข้าวกา ข้าวกับแบบว่าข้าวกับมันไป ขออนุญาตเนาะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายกว่านะมันก็เลยบ่ค่อยเป็นนะ
เออ อ่าๆแต่ก่อนแต่กี้นี่งูคุ้ยหลายแล้วเนาะ
เลี้ยงงูคุ้ยเป็นหลัก
เออแม่นบัด
อ่า
เฮากับอ้ายน้องเนาะอ้ายน้องแบบว่าไปหันไปนี่มันบัดบ่มีผู้เบิ่งซอยพ่อซอยแม่เฮาอันนี้
อืม
เจ้าก็เข้าโรงเรียนแน่แล่นไปเลี้ยงงัวแน่นะ
อืม
อืมเลี้ยง
มันก็ไปเลี้ยงงัวหลายกว่ามันสิเป็นบ่
ไปแต่ก่อนบัดสิม่วนได้เนาะ
อืมแม่น
อ่า
ไปบัดเป็นกลุ่มได้ไปแต่กี้เนาะบัดม่วนรถเอาไปเอามารถออกซ่าโรงเรียน
อ่า อืม
<laughs> มันก็เลยเป็นโรงเรียนห่างซะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยบ่ได้แบบบ่ได้เรียน
อย่าและให้ลูกเต้าได้เฮียนบัดนี้
อืม จังว่าบอกลูกนะลูกเอ้ยให้มันเป็นกลัวแม่เนี่ยเด้อ
<laughs>
แม่นั้นผิดหวังแล้ว <laughs> เสียใจแล้วอ่ะ
อืม
เมื่อใดก็ให้แต่เฮียนแล้วลูก
โดย ก็โอเคเนาะทุกคน
อืม
ก็มีแต่เรื่องราวของเพิ่นก็เป็นประมาณ
อืม
แม่นเป็นแบบนี้แหละ
นั้น ยังบ่ทันสมหวังหรือว่ายังบ่ทันผิดหวังอยู่ในระหว่างกลาง
เออแม่น บ่ทันผิดหวังหรือว่าบ่ผิดหวัง
อืม
ยังลุ้นคือเก่า
เออแม่น
รุ่นคือเก่าค่ะหนุ่มๆหรือว่า
โดย
อยากทักเขามาอู่มาลมกับเพิ่นกะถือว่าทักเขามาได้เนาะ
แม่นก็คุยได้เนาะ
อืม
อ่า
จักปีแล้วก็จะ ขออนุญาตถาม
ก็47 48เข้าเลยแหละ
โดย48 เนาะ
อืม
แม่น
ยังอ้อๆอยู่
อืม โดย
<laughs>
ถือว่าใหญ่เนาะ
โดยแต่ว่ายังงามเนาะทุกคน
เดี๋ยวคน
อืม
ขยัน
เฮามันขาดเคินไปแน่หนึ่งมันกะเป็นไปแบบหนึ่งได้
ขยัน อ่า
โดย มีแต่ว่าทักเขามาคุยได้ถ้าว่าอยากคุยอยากโอ้อยากลมกับเพิ่นเนาะแต่ถามว่า
แม่นคุยได้นะ
ปิดใจกับอ้ายคนนั้นเลยบอกก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ
ยังเออยังบ่ทันฮู้เนาะ
อืม
โดยมีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในถ้ามีโอกาสก็สิมาอัปเดตใหม่
แม่นแม่น
โดย สำหรับคลิปนี้เนาะสามเปียงและกับทีมงานจะได้ขอตัวเจ้าไว้ก่อนโดยสบายด
สบาย
สบา
ี
ด
ยดี
สบายดี
ี